สวัสดี รับเข้าหนึ่งใบครับผม ฮ่าฮ่า ใบนี้ลูกค้านะครับมาส่งตอนที่ ผมยังไม่อยู่ที่ร้าน เพราะว่าเมื่อคืนผมกลับบ้าน โดยปกติแล้วเนี่ยกลับบ้างไม่กลับบ้างครับ แล้วแต่งานนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนจริงๆมันจริงๆมันมีงานนะแต่นะครับ ขอพักร่างกับเตียง แสนโปรดของผมสักคืนนะครับ เพราะว่ามัน ก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ได้อยู่โอเคโอ้โหใบนี้เป็น AGV Pista นะครับ ตัว อ่า Glossy เดี๋ยวนะ ใช่ไม่ใช่ Solid ตัวนี้คือ Glossy Black นะครับ เป็น Pista GP Double R ด้วยครับผม Double R แท้นะครับ นวมแท้นะครับ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Ceramic Coating ครับ อ่า เดี๋ยวนะ ถ้า Ceramic Coating ใช่ไหม หมวกเป็นใบหมวกเป็นมือสองนะครับ น้องรุ่นน้องนะครับ ชื่อเพจว่า Liz On นะครับเขานะครับแนะนำลูกค้ามาต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ อ่า ทีนี้ทีนี้ ทำไงก่อนดี เป็นมือสองมาอยู่แล้วใช่ป่ะ เป็นหมวกศูนย์มีมอกด้วยใช่ป่ะไซส์ M ใช่ป่ะ โอเค เอาอย่างนี้ เราจะไม่ได้มีการ rigid ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่เราจะ รื้อเลยแล้วกัน ขออนุญาตแบบนี้นะ ถ้าเป็นหมวกมือสองนะเขาขอเราขอถอดนวม White Protection ออก ถอด นวมแก้ม ออก นวมคอนวมแก้ม AGV Pista เป็นอันเดียวกันนะครับ ถอดชิวกลไกนะครับ แล้วก็ถอดสปอยเลอร์ออกนะครับ ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Cystal Dimension ครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้น้ำยาเซรามิกอันดับสองของโลก ดีแน่ สวยแน่ ไม่ต้องห่วงตัวคาร์บอน ตัวคาร์บอนล้วนๆเนี่ย นะ มันต้องการการ coat ที่ หนา ได้ผิวสัมผัสนะครับ ที่เราจับดูโอเคอาจจะมีการลงแว็กมา อาจจะอะไรมา โอเค เดี๋ยวต้องฉีดและเช็ดนะครับ อ่ะถอดนวมก่อน โอ้ แน่น ดี ได้ยาวๆนะครับ mouthguard AGV อ่ะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้เป็นรุ่น GP อะครับ มันจะมีความเสื่อมค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดให้ฟังเรื่อง mouthguard โอเคครับ ตัวนี้ อือฮึ กึกกักได้เพราะว่าอาจจะมีจุดตรงนี้ที่หลวมอยู่บ้างนะครับโอเคนะครับชุดนี้ไว้แบบนี้เลยนะครับไม่มีการ ไปรื้อมันออกนะครับเพราะว่าท่านหนอนตัวนี้มันหลุดมันใส่ยาก ใส่ได้แต่ใส่ยากทีเนี้ยพอเราใส่อะตัวนี้ชอบเป็นรอยแล้วผมไม่ชอบให้งานมันเป็นรอยแบบนั้น โอเค ครับ โอเคทีนี้ อ่าฮะ อ่ะยังจ้ายังไม่จบโอเค ในจุดนี้จะทำไงให้มองเห็นดี มันควรจะต้องใช้เป็นตัวงอแบบนี้แหละครับเดี๋ยวก่อนตัวงอมันควรจะเป็นงานที่กระชับเพราะฉะนั้น เอา ด้านข้างออกก่อน อ่ะพอผมถอดแล้วเดี๋ยวดูหัวน็อตนะดูนะ มันจะมีรอยแบบนิดเดียวมันเป็นการเข้าที่กระชับอ่ะคุณดูดีๆคุณดูดีๆเดิมเลยอะครับ หัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับน้องไอซ์ลิสออนเนี่ยเขาคุณภาพนะขายของอะ ดูแล้วกันผมถอดมาไม่มีความต่างจากน็อตที่ไม่ได้ถอดมีครับมีครับต้องยอมรับว่ามีเพราะว่ามันจะมีได้น้อยที่สุดนะครับแล้วน็อตตัวนี้ครับวัสดุเขาอะครับน่าจะเป็นแมกนีเซียมนะครับให้ความเบานะครับ อ่ะคุณดูนี่นะคุณดูนะ คือหัวน็อตของผมอะมันเป็นแม่เหล็กเอ้ยไม่ใช่ไขควงตัวนี้ครับ เป็นของมันสองแบรนด์ผสมกันมี Astro แล้วก็มี Walkie นะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กแล้วแม่เหล็กมันไม่ดูดเพราะฉะนั้นครับวัสดุตัวนี้ครับแล้วหน้าตาแบบนี้ครับผมอะคาดเดาว่าดูดิลงแล้วเด้งได้ด้วยโอ้ยหนัก เนี่ยลงแล้วเด้งได้ด้วยเนี่ยเนี่ยคุณดูดิผมว่านะวัสดุคือแมกนีเซียมเท่าที่ผมรู้จักกับเขามา AGV ชอบออกแบบอะไรที่แบบเหนือเหนือมาอย่างนี้แหละเหนือเหนือมาอย่างนี้แหละนะครับ เขายังเป็นหมวกที่ aerodynamic ดีที่สุดในโลกโดยที่ยังไม่มีใครทำลายสถิติเขาได้ด้วยซ้ำ ทีนี้ เห็นข้องอตัวนี้ปะเห็นข้องอตัวนี้ปะเห็นนะเห็นนะเห็นนะเห็นข้องอตัวนี้ปะเห็นนะ อ่าต้องใช้เครื่องมือแบบนี้แหละ ถึงจะทำให้สปอยเลอร์ไม่เป็นรอยนะฮะ ตัวของสปอยเลอร์เนี่ยมันสามารถจะ พี ซี เอส ได้นะครับเพราะว่าเขา จะพูดว่าไงดีอะ เขามีแลกเกอร์ เห็นนะโหใส่ซะจมเชียวอันนี้โรงงานประกอบมาคือเป็นแบบนี้มาเลยนะ อืม ไม่ได้แน่นโอเคโอเค ต้องอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น อ่า เดี๋ยวดูหัวน็อตตัวนี้แล้วกัน ไม่มีรอยหรอกนะครับ หัวน็อตมันยังไม่เท่าไหร่นะหัวน็อตอะน็อตอะถ้ามัน น็อตตัวเนี้ยถ้ามันเสียมันยังสามารถที่จะเทียบได้แต่มันอาจจะไม่ได้เทียบเป็นน็อตเดิมโรงงานนะแต่สิ่งที่เราไม่อยากให้มันเป็นรอยเลยอะคือสปอยเลอร์นะครับการ service ของ หมวก AGV Pista การเลือกเครื่องมือเป็นสิ่งสำคัญเครื่องมือไม่ได้เป็นเครื่องมือเฉพาะทางหรืออะไรมากมายนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ คุณดูแล้วกันอะซูมไหมมันโฟกัสไหมมันโฟกัสไหม อ่ะฮะสวยๆแล้วคุณดูตรงนี้นะครับสวยๆมันจะไม่มีรอยมาที่ผมยังไงก็จะไม่มีรอยนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างของคุณลูกค้านะครับจะอยู่ในพานทองอันนี้ไงนี่จะอยู่ของเขาคนเดียวนะครับคือเซ็ตเขาเซ็ตเดียวและจะต้องเก็บไว้ในชั้นนี้ชั้นเดียวคือของเขานะครับ เราจะไม่มีการไปผสมกับใครเพราะใบนี้เราทำแล้วประกอบเลยนะครับแล้วก็ส่งกลับได้เลยในวันพรุ่งนี้ครับผม มา งั้น เริ่ม ถึงเวลาเราต้องปรับผิวนะครับเมื่อกี้ทำความสะอาดเช็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการฉีดเช็ดเนาะแต่มันจะมีตามซอกพวกนี้ครับเราก็ต้องใช้ แปรงน้อยๆของเรานะครับค่อยๆเก็บนะอันนี้เป็นขุยที่มันออกมา มันมีการ มันมันเคยมีการใช้เคมีที่เป็นประเภทแว็กนะครับลงมาแล้วก็ติดตามขอบครับโอเคผมเคลียร์ออกให้หมดละ ทีนี้มันจะมีในส่วนบางส่วนนะครับในร่องลึกพวกนี้ครับมันจะไม่ค่อยใส อ่าร่องลึกพวกนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ใบนี้เขาจะโดนลูเปสทั้งระบบอยู่แล้วนะครับแต่จะมีที่ไม่ใช่ลูเปสเลยก็จะเป็นเครื่องตัวนี้ครับของแมชชายนะครับเป็นเป็นระบบของเครื่องจริงๆลูเปสเขามีความละเอียดที่ลึกซึ้งนะสำหรับการออกแบบเครื่องขัดของเขาเขามีโรงงานทำของเขาเองนะครับ และเขาเป็น เป็นต้นกำเนิดที่ถูกก๊อปเยอะที่สุด ผมพูดแค่นี้แล้วกันนี่อ่ะมันคือ โอ้นี่มันคือ original ครับ มันเป็นระดับ original ครับผมไม่รู้จะพูดยังไงดีมันคือ ori อะครับเออนะครับมันมันคือ base ของ เครื่อง หลายๆแบรนด์เลยแล้วกันนะครับโอเค ตัวนี้ เคมีที่ใช้นะครับจะเป็นลูเปสนะครับสี่ตัวเลยแต่จริงๆเราจะ three step นะครับแต่เรายังไม่รู้นะครับว่าเราจะต้องใช้อะไรกับเขาบ้างเขาอยากได้อะไรเขาชอบอะไรตอนนี้คือเรายังไม่รู้ครับเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราจะ test spot นะครับแล้วก็ calibrate ด้วยตัวของเคมีและฟองน้ำนะครับแล้วฟองน้ำก็น่าจะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเริ่มจากกลางไปก่อน ตัวนี้คือ medium จริงๆ สังเกตรูครับรูมันจะใหญ่หน่อยเห็นไหมรูเป็นระบายความร้อนนะครับ มันจะใหญ่หน่อยนะครับของลูเปสนะ อ่ามันจะประมาณนี้ครับผมนะครับใบนี้ไม่ต้องถึงขนแกะครับ ใบนี้เป็นหมวกที่ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรหนักหนามานะครับ ต้องการให้เขาใสและทีนี้ผมจะต้องทำให้เขามีมิติที่มันลึกขึ้นนะครับ เพราะเขาคือ pure carbon ของ AGV Pista เดี๋ยวคุณดูแล้วกันว่าหมวกที่มองเข้าไปแล้วแล้วมันลึกเป็นยังไง เดี๋ยวคุณคอยดูนะครับ โอเค machine ที่ใช้ครับก็จะมี iBit Nano ครับ แอล เอช อาร์ เจ็ดสิบห้า อี ครับ แล้วก็ Mini Polish ของ Maxshine ต้องต่อด้ามต่อของ เครื่องแบบนี้เห็นไหมผมบอกแล้วว่าเครื่องมันจะไม่ค่อยแรงหรอกแต่ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องโดนเขานะครับ เพราะว่าเขามีหัวละเอียดหลาย ๆ หัวนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ทีนี้ในส่วนของสปอยเลอร์ครับ มันจะมีโฮโลแกรมอยู่นะครับสปอยเลอร์ไม่เป็นไรเราเคลียร์ได้นะครับสปอยเลอร์เราก็ coat ให้เหมือนกันนะครับอ่ะ โอเค ผ้าที่ใช้ครับเราแยกใช้นะครับเคมีสี่ตัวใช่ไหมแยกใช้สี่เบอร์นะครับ แยกใช้สี่สีนะครับ เพราะว่าจะได้หยิบไม่สลับกันโอเคงั้นอย่างนี้เดี๋ยวเรามา ค่อยๆ calibrate กันก่อนครับผม เห็นเห็นไหมล่ะ ทีนี้ ในการปรับรอบแรกเนี่ย ไม่ใช่รอบแรกมันเป็นการ test spot นะครับ อย่างที่เราบอกเลยนะครับ อ่าตัวนี้เราใช้เป็นฟองน้ำ medium ของลูเปสนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Polish นะครับของ Uno Polish นะครับ test spot คือ drop แค่ตรงนี้นะครับ คุณดูแล้วกัน ตอนนี้มีความใสไหม เราเห็นความใสเนาะ อ่ะโอเค ตรงนี้คราบน้ำยาเช็ดไม่เกลี้ยงเฉยๆ ไม่ได้ริ้วรอยนะ อ่าฮะ อ่ะ ทีนี้ ครับ เราอาจจะได้ตัวตั้งต้นที่เป็น Uno Protect นะครับ และนะครับ ทีนี้มันมี Protect แล้วเนี่ย เราเห็นว่ามันมีฝ้าเห็นปะสังเกตดีๆ มันมีฝ้าอยู่หน่อยนึง เราเราต้อง calibrate ไปที่ตัว อาจจะเป็นตัวนี้ ใช้ใบขัดเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อขยับให้มันมีความแข็งขึ้น แต่ไม่ได้ต้องการความหยาบ ตัวนี้จะหยาบไปนะครับ ถ้าเป็นของลูเปสตัวนี้ก็จะหยาบเกินไปนะครับ ตัวนี้เป็น soft กับ super soft range ของ medium จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มีความอ่อนกว่าและแข็งกว่า ตัวนี้จะมีความแน่นนะครับ ตัวนี้จะแน่น ตัวนี้มีความแข็งแต่แน่นไม่เท่าลูเปส มันเป็นรายละเอียดครับผม เอาอย่างนี้ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมพอทราบแล้ว ผมอาจจะเป็นการ polish ใช้ Uno Protect นะครับ two step แล้วก็ Pure หนึ่ง step one step แต่ทีนี้จะต้องมา calibrate ที่ตัวนี้แทนแล้วกัน ก็พยายามเรียบเรียงให้มันลงตัวที่สุดแล้วกันครับผม งั้นเดี๋ยวมาดูกันครับ ลืมไปนะครับ ยาขัดของเราอะครับ มันจะมีที่เป็นลูเปสเนี่ยจริงๆแหละมันมีหกตัวเลยนะครับ แต่วันนี้เราต้องใช้ห้าตัวไม่ใช่สี่ตัวนะ แล้วตัวนี้ครับมันสำหรับเครื่องโลเครื่องโรตารี่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นระบบตัวนี้เป็นโรตารี่เรานะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ ที่ตรงรุ่นเขานะเพราะเขาเขาเขาผลิตมาเพื่อโรตารี่อะครับอ่าแค่นี้ดีกว่าเขาผลิตมาเลือกเพื่อโรตารี่นะ เราก็ใส่ให้เต็มๆครับผมอ่ะโอเคมาดูกัน มา มันต้องเซรามิกตัวนี้สิครับสำหรับโปรแกรม Dimension นะครับ มันคือ Cystal Dimension ครับ ไม่ได้ทำภายในทำแต่เพียงภายนอกนะครับ แล้วชิ้นดำนะครับ ก็จะต้องโดน ซี โฟร์ อีก โอ้โห บอกเลยว่ามันโคตรเด็ดนะครับ ไฟแบร์สามสิบครับ จะทำหน้าที่ลดประจุไฟฟ้าด้วย hydrophobic นะครับ อยู่บน visor ครับผม สปอยเลอร์นะครับ จะต้อง coat ด้วยเซรามิกครับ เป็น hard coat แต่นะครับ อย่างไรแล้วนะครับดำอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณดู เดี๋ยวคุณดู Dimension ครับ มันคือ Dimension โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยครับผม หมดเวลาจ้ะ คืองี้ จริงๆในโปรแกรมอะครับ เราไม่ได้มีการทำอะไรภายในนะครับ แต่เราก็เห็นว่ายังไงก็ต้องรอนะครับ รอในส่วนของเซรามิกที่จะต้องเซตตัวดีๆก่อนนะครับ ตอนเนี้ย เซรามิกเราอินฟราเรดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่นะครับ มันยังมีแต่นะ วันนี้คุณเห็นเนี่ยคุณยังมีความฉ่ำ ความฉ่ำความ gloss แบบเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้จะยิ่งกว่านี้ครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ ทุกอย่างมันจะดู firm มากกว่านี้ครับ อ่า เพราะด้วยเวลาของเขาอะครับ มันจะทำให้เขาเซตตัวได้ดีขึ้นนะครับ ใบนี้นะ เข้ามาทำโปรแกรม Cystal Dimension ครับ Cystal Dimension นะครับ จะใช้น้ำยาเซรามิกอันดับสองของโลกครับ บอกเลยว่าโปรแกรมนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ แล้วผมก็แนะนำครับ เป็น recommend ของลูกค้าหลายๆคน จะมี สอง ตัวครับ โปรแกรมของที่ร้านเนี่ยที่คนเลือกกันเยอะๆเลยก็คือ Super Hydrophobic ครับ และ Cystal Dimension สำหรับการ coat เซรามิกนะ มันเป็นน้ำยาค่ายเดียวกัน แล้วตัวนั้นอ่ะมันลงสาม layer ตัวนี้หนึ่ง layer หนากว่าสาม layer ของ Gtechniq Light อีกนะ แล้วอายุการใช้งานของเซรามิกนะครับ อายุของเขาเนี่ยโรงงานเคลมมา เก้า ปีนะครับ เราบอกเลยว่าหารครึ่งครับ เหลือ ห้า ปีเท่านั้น ถ้า keep ได้เกินกว่านั้นนะครับ ก็ดี เซรามิกตัวนี้เป็นเซรามิกที่ลูกค้ากลุ่มที่ keep ลายเซ็นลูกค้า เก็บลายเซ็นลูกค้า coat ไว้ coat ไว้บนลายเซ็นลูกค้า เพราะอะไร เพราะมันหนาครับ มันเช็ดไม่ออก มันขยี้ยังไงมันก็ไม่ออกนะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่ recommend ของหมวก rare ต่างๆ ของหายากต่างๆนะครับ เยอะมากนะครับ เซรามิกตัวนี้ครับ เขาเอาไว้ keep ลายเซ็นนะครับ มันมันเป็นเซรามิกที่ได้ trophy อันดับสองของโลกเนาะแล้วก็มันนอกจากตรงนี้คือเซรามิกล้วนไม่ผ่าน top coat นะ นี่คือเซรามิก pure ๆ เราจะบอกว่าทั้งใสและหนานะครับ แล้วพรุ่งนี้มันจะ firm กว่านี้อีก ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ โทษนะ น้ำยาราคาของน้ำยาขวดนี้ครับ มันก็มันก็หมื่นหนึ่งแล้วอะนะครับ มันหนาจริงนะครับ มันใส มันที่สุด เอาอย่างนี้ดีกว่า ที่สุด ที่สุดครับ ไม่ต้องไป coat อะไรเพิ่มนะครับ ไม่ต้องใส่ soft coat เพิ่ม ไม่ต้องใส่เป็น top coat เพิ่ม หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดีเลยนะครับลองแล้วก็มี hydrophobic ในตัวนะครับ ลื่นเลยนะครับ มันดี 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 แล้วก็ใบนี้ครับ ปรับผิวตอนแรกเลยอ่ะ จะมีปรับเกือบเสร็จแล้ว เราเห็นในช่วงนี้ เอ้า มี deep scratch เนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็น deep scratch จริงๆ deep scratch ตัวนี้ครับ มันสามารถที่จะปรับออกได้นะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะให้มันดูบาง ตอนนี้ครับ ถ้าเราไม่จี้ให้เห็น คือคุณก็ไม่เห็นหรอกนะครับ <coughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆเลย คือตรงนี้มันใกล้ช่องลม ถ้าสมมุติว่าเราไปจี้อะไรมากๆ ไปไปเดินรอบสูงๆใส่ตัวช่องลมอะครับ ช่องลมอะมันมีการปรับผิวได้นะครับ แล้วก็ปรับแล้วก็สวยด้วย แต่ทีนี้ครับ ถ้าปรับแรงๆอย่างนั้นอะสิ่งที่ผมกังวลที่สุดเลย ช่องลมมีสามตัวใช่ไหม ถ้าผมปรับแรงใช่ไหม เกิดสีไม่เท่ากันทำไงอะ เกิดครึ่งหนึ่ง <laughs> สีไม่เท่ากันทำไง มันเป็นความเสี่ยงครับ เอาเท่านี้ครับกำลังดีครับ คือใบนี้ครับเป็นหมวกมือสองมา มันก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานของหมวกมือสองครับ แต่ไม่ได้มีริ้วรอยอะไรหนักหรือน่าเกลียดนะครับ ไม่ได้มีอุบัติเหตุหรืออะไรมาก็โอ้โห เท่านี้นี่มันก็นะ ไม่ต้อง คือยังไงอะคือไม่บอกก็แทบจะไม่รู้อยู่แล้วครับว่าริ้วรอยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ มันค่อนข้างที่จะแบบดีนะครับ ดีมาก ดีมาก ดีมากนะครับ ดูดิ กลอสหมดนะครับ ตรงส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ตรงนี้คือ coat ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ shield นะครับจะมีไฟบายสามสิบ เคลือบให้ด้วย และชิ้นดำทุกชิ้นของหมวกใบนี้นะครับ จะผ่าน ซี โฟร์ ทั้งหมดครับผม ซี โฟร์ นะครับ เป็น hard coat นะ ซี โฟร์ อ่ะไม่ใช่ soft coat นะ ไม่ใช่ตัวฟื้นฟูพลาสติกดำทั่วไปนะ ไม่ใช่นะ ซี โฟร์ มันเจ๋งกว่านั้นเยอะนะครับ ในโปรแกรมนี้เนี่ย หนักในเรื่องของเคมีนะครับ หนักในเรื่องของเคมี แล้วก็หนักในเรื่องของความ high-end ของเคมี เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ Gtechniq นะครับ เป็นน้ำยาที่ดีมากนะครับสำหรับผมโคตรเข้ามือสำหรับผมเนี่ย ผมเอาพูดตรงๆนะ ตอนนี้นะปีนี้นะ ปี ยี่สิบสาม ปีนี้นะ ผมให้เขาคือ the best แต่ถ้าปีหน้านะครับ มันมีรางวัลถ้วยมันมันมีอันไหนไปคว้าถ้วยรางวัลมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัวนั้นแหละ ผมรอครับ เขาจะประกวดเพื่อให้มันได้อะไร ถ้าเขาไม่ดีจริง ผมพูดถูกป่าวะ เออ เขาจะได้รางวัลได้ยังไง ถ้าเขาไม่ดีจริง เออ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า โทษที <laughs> งง อืม บางทีก็งงกับตัวเองเหมือนกันนะ สีโครมตัวนี้ครับ สีโครมตัวช่องลมอ่ะ ยิ่งปรับยิ่งสวย คุณสังเกตดูมันเรียบเนียนแล้วนะครับ แม่งโทษนะ โทษนะไม่มันอย่างกับภาพวาด มันอย่างกับในหน้าเว็บไซต์ มันอย่างกับใน magazine ที่เราเห็นนะครับ มันต้อง stop condition แบบนี้ เบอร์นี้นะครับ ต้องดีแบบนี้นะครับ เราถึงปล่อยผ่านและกลับบ้านได้นะครับ สีดำตัวนี้นะครับ ให้แลกเกอร์มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วจะมีความดำจุกจิกตรงช่วงของที่เป็น fade ดำแบบนี้นะครับ ตรงนี้ครับค่อนข้างที่จะเคลียร์ยากเพราะมันใกล้ช่องลมนะครับ เครื่องมือเราก็เลยต้องเป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับ เป็นนู่น mini polish ของแม็กชัยครับ ตามซอกตามร่องต่างๆ ดูตามคลิปย้อนดูนะ ช่วงแรกๆที่เรากำลัง polish อยู่คุณจะเห็นได้เลยว่าเราเลือกเครื่องมือที่จะเข้าตามช่องตามซอกพวกนี้ครับ ทั้งหมดแม้กระทั่งใต้กลไกเนี้ยครับ มันขุ่นๆใช่ไหมปรับให้หมดครับ มันต้องใสมันต้องเอี่ยมทุกจุดนะครับ อืม รู้สึกดี ใบนี้ก็หายเหนื่อยไปอีกใบครับผม งั้นเจ้า AGV Pista GP RR ใบนี้ผมปิดจอบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ